โอ้เป็นชิ้นๆ มาเป็นชั้นๆ เลยน่ากินมากน้ำจิ้มราดไป อย่างงี้มา
อืม
อือหือ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ มันต้องมีเอ็นจริงๆนะ นุ่มสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืมนะคะ ขอบกระด้ง
อืมอื้อหือ มาเป็นเส้นๆนะฮะ เวลาเฮียเขาให้มาแต่ละอันเนี่ยเนี่ย เอ็นจะมาเป็นเส้นๆเลยนะฮะ แบบนี้เลย ยาวอ่ะดูดิ เทียบกับนิ้ว เวลากินต้องเต็มปากเต็มคำ อันนี้จะกินเชงๆให้ดูนะฮะว่ามันอร่อยจริง ๆ โอ้โหสุดกลับมากร้านนี้ นี่ โอ้โห ลุยครับ
พาเราสองคนพามาลุยที่
ราชวัตรนะครับ
อื มเป็นย่านที่มีของกินอร่อยเยอะมากนะคะ
มากๆนะแต่วันนี้เราจะพามาลุยร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเด็ด ๆ กัน 4 ร้านนะครับ ในเส้นถนนเส้นเดียวมีเยอะและอร่อยมากๆ ข้างหลังนี้นะฮะ เราจะโจทย์ที่ร้านนี้เลยข้างหลังนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไร้เทียมทะนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไร้เทียมทาน
เราจะวิ่งเข้าเส้นราชวัตรต่ออีก 3 ร้านกันก่อนจะไปกินกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้สองคนด้วยนะครับ ไปลุยกันครับ เรามาเริ่มที่ร้านนี้เลยนะฮะ เกาเหลาเนื้อวัวไร้เทียมทานราชวัตรนะครับนี่เจ้าเก่า โอ้โห ดูเอ็นครับ น่าทานมากน้ำซุปเดือดๆอืมร้านนี้ถ้ามาสายนี่อดกินนะฮะ นี่นะฮะ หั่นเอ็นแล้ว โอ้โหเป็นชิ้นๆ
เข้าไปตามออเดอร์เลยพี่
นี
เพีย
่
แม็กกี้ช้อนเดียวสาม
อันนี้คือเพียนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห หนาๆ
ค่ะ
มาเป็นชั้นๆเลยน่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลุยกันครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหัวใจนะฮะมีตับด้วยมีเนื้อสดด้วยนะครับแล้วก็มีลิ้นด้วยนะฮะ
เดี๋ยวพี่ต้องสั่งกับเขานะ ถ้าถ้าสั่งกับใครก็สั่งกับคนนั้นก่อนนะ
และนี่นะครับพี่เจ้าของร้านแต่งตัวซิ่งมากนั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> นี่ครับตอนนี้นะฮะใส่ทุกอย่างรวมๆไปเลยนะครับ
ค่ะ
ในชามนี้
ใช่ค่ะ
นี่ฮะ ทุกอย่างใส่ลงไปแล้วอ่า
อ่า
เรียบร้อยครับ
ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ชามนี้และชามนี้
โอ้โห อันนี้เป็นแบบรวมนะครับ คือรวมทุกอย่าง มีเอ็น มีตับ มีม้าม มีอะไรครบๆมาเลยนะฮะ นี่มีเนื้อเปื่อย มีลิ้นด้วย อ่า มีลิ้นด้วย ครบทุกอย่างไป ส่วนชามนี้เป็นเนื้อเพียอย่างเดียว เนื้อเพียคือเนื้อที่อยู่บริเวณเหนือซี่โครงจะมีทั้งมัน มีทั้งเอ็นและนุ่มมากๆครับ เป็นที่เด็ดของร้านนี้เลย มาเรามาเริ่มที่เนื้อเพียก่อนเลย
เป็นทีเด็ดที่ไม่เหมือนใครนะจ๊ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนด้วยดิวดิ จะมีเอ็นเอ็นอยู่เห็นปะ
อ่ะขอดูชัดๆหน่อย
อ่าอ่าจะมีเอ็นเอ็นอยู่เด้งๆเห็นไหมฮะ อ่า
โอ้โหเด้งๆๆ
เด้งจริง ๆ เวลากินนะฮะ วางบนนี้ไปน้ำจิ้มสูตรเราตามสไตล์เรานะฮะราดน้ำจิ้มไปแบบนี้ อืม มาฮะโอ้โหข้าวร้อนๆเลย ลุยฮะอืม
คืออะไร
มีทั้งมันมีทั้งเอ็นแทรกจริงๆเฮ้ยดีมาก
คือมันนุ่ม มันคืออะไร
โอ้โหนุ่มมาก มันนุ่ม มันเด้ง มันติดมัน มันหอม
ไหนขอดูชัดๆอีกทีดีกว่า
อือหือนี่นี่
นี่นะคะ ให้ทุกคนดูนะคะโอ้โห
อือหือ เนี่ยมีทั้งมันมีเนี่ยมีมันมีเอ็นแทรกอยู่ เฮ้ย สุดจริง ๆ อันนี้ นี่ฮะ อย่างนี้เลยอะให้ดูอย่างนี้นะฮะ น้ำจิ้มราดไป อย่างงี้
อืม
มา อื้อฮือเนื้อเพียครับลุยฮะ นี่ลิ้นลิ้นลิ้นร้านนี้ลิ้นตุ้มๆแบบนี้เลยฮะ สั่งพิเศษไป นี่เขาให้ลิ้นแบบนี้มานะฮะ
ราดมาเลยค่ะ
เวลากินแล้วราดเป็นเป็นแบบนี้นะครับลิ้นฮะ
อื ม
มา หนาตึบลุยครับอร่อยมาก
นี่เราจะไป 4 ร้านนะคะ ร้านแรกคุณประเดิมไปแล้ว
ใช่ครับ
2 ชามใหญ่เหรอคะคุณ?
จริง
บ้าบอ
ส่วนอันนี้นะครับ มีตับ มีม้ามนะฮะ แล้วก็มีไส้สามประสานไปอย่างนี้ อื้อฮือ ขอน้ำจิ้มราดหนึบๆหน่อย อา ครับมาฮะลุยครับ อืมร้านนี้เครื่องดีมากแล้วน้ำซุปเป็นแบบน้ำข้นเค็มๆ อร่อยรสชาติแบบกลมกล่อมอืมหมดเร็วมาก
เขาบอกว่าร้านปิด บ่ายสองครึ่ง แต่บางวันถ้าของหมดตั้งแต่ บ่ายโมง ก็คือปิดนะ
เมื่อวานเมื่อวานแม่เจ้าของบอกว่าคนแห่มาเยอะจากไหนไม่รู้ของหมดเร็วมาก นี่เอ็นเอ็นนะฮะ เวลากินเตี๋ยวเนื้อต้องกินเอ็นจริงๆนะมันถึงจะฟิน นี่เอ็นครับโอ้โหลุยฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวไร้เทียมทานราชวัตรนะฮะเป็นร้านแรกที่เรามาเปิดอยู่ตรงเส้นถนนนครชัยศรีนะครับ ทางเข้าที่จะวิ่งตรงไปไปราชวัตรเราไปต่อสามร้านครับ
ก่อนตามเราไปนะคะ
อืม
กด Subscribe ให้เราก่อนนะจ๊ะ
ใช่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ และนี่เรามาร้านที่สองแล้วนะฮะ ไม่ได้พามาซื้อกางเกงยีนนะครับ แต่จะพามาร้านนี้ครับ เจ๊ง้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะฮะ ร้านนี้เป็นทีเด็ดอีกหนึ่งร้านเหมือนกันที่ต้องมากินให้ได้ ร้านนี้พลังสาวๆล้วนๆเต็มไปหมดเลย อร่อยแน่นอนครับ ร้านนี้จะมีเครื่องครบๆเลยนะฮะ
เมื่อเช้านี้เขาซื้อไปสี่สิบถุงอ่ะเอ็นอ่ะ
โอ้โหสี่สิบถุงเลยนะฮะ
เออเอ็นโอ้โห
ผมเกือบอดกินเลยเหลือหน่อยนึงพอดี นี่นี่
เหลือเหลือให้หน่อยนึง
อันนี้ นี่ อันนี้เรียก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 ว่าเนื้ออะไรนะฮะอันนี้
เนื้อเปื่อยสามชั้นค่ะ
เอาเปื่อยสามชั้นนะครับอันนี้
ค่ะ
อ่า เรามาลุยกันครับ
เหลารวมนะคะ
น้ำข้นอีกเหมือนกันนะครับ แต่ร้านนี้น้ำซุปก็หอมเด็ดมากจริง ๆ
อืม
โอ้โห มาเริ่มที่เอ็นเลยนะฮะ อือหือ เวลากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ มันต้องมีเอ็นจริง ๆ นะ แล้วดูพริกร้านนี้แบบ โอ้โห สีเข้มสะใจมาก อือหือมาฮะ
อา พี่ร้านนี้เป็นแบบสีเขียว
ใช่ครับ
โอ้โฮ เอ็นดูนุ่มมากอะ
โอ้นุ่มสุด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่มจนแบบเอาเอาเอ็นยังไม่ยอมตาย โอเค
นุ่มจนไม่อาจ เอ่อ
อืมลุยฮะ
คงตัวอยู่บนช้อนได้นะคะ
อืม
นุ่มเลยเปล่า ละลายในปากเลยเปล่า?
อร่อยมาก จึงเดี๋ยวนี้เนื้อสามชั้นของทางร้านนะครับต้องบอกเรียกบอกว่าเป็น
อาขอดู ชัด ๆหน่อย
เป็นแบบเนื้อล้วนเนื้อล้วน
เนื้อร่วนคืออะไร
ใช่ดูดิคือเอาตะเกียบ
อ๋อ คือนุ่มมาก
บี้แล้วมันนุ่มแบบนุ่มสุดๆไปเลยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อืม ตะเกียบยังสามารถที่จะไอ้นี่ได้เลยนะ
นี่ มันมากครับ เวลากินนะครับต้องราดแบบนี้เหมือนกัน เนื้อสามชั้นนะฮะ อือหื
โอ๊ย ดูดี
อลุยครับ อื ดีมากซุปหอมจริง
แต่ซุปหอมมากว่าดีไม่กินเนื้อบอก <laughs> แต่บอกเลยว่า
โอ้โห
หอมจัง
หอมเนาะ
หอมงงไปหมดอุ้ยอันนี้คือ
ม้าม ม้ามตัวนี้ชอบมาก
อืม
ๆ เลยอ่ะ มีธาตุเหล็กเยอะมาก
ทำไมเขาให้ ทำไมเขาให้หลายชิ้นจัง
เขารักเราไง
เอ้า
อืม นี่นะฮะ มาเป็นแบบเป็นตั้ง ๆ เลยแบบนี้ปึก ๆ เลย
อืม
อือหือ ลุยฮะโห
นะคะขอบกระด้ง
อืม อื้อหือจิ้มราดไปฮะมาครับ ลุยฮะนี่ฮะ ใส่ครบๆไปนะครับ ราดน้ำแบบนี้มาฮะ
อื ม
ลุยฮะอร่อยมาก ไม่อยากที่ไรนะฝนตกทุกทีฝนตกทุกทีไม่เข้าใจเป็นไร มาลูกชิ้นมาโหแล้วไปลุยร้านอื่นต่อ ลุยฮะ
เจ๊ง้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เด็ดจริงอะไรจริงจ้ะ
สุดยอดครับเฉียบมาก สงสารเมียก็สงสารถือไม้เท้าเดินไปเดินมา แต่เราก็ต้องลุยนะที่รักเนอะมาต่อที่ร้านนี้ครับ เรามาที่ร้านนี้กันบิ๊กสุก๋วยเตี๋ยวเนื้อราชวัตรนะครับ นี่คือทีเด็ดที่ต้องมากินจริง ๆ นะฮะร้านนี้บอกเลยว่าเฮียใจดีมาก และถ้าพูดถึงอะไหล่เนื้อต่างๆ ร้านนี้ชิ้นโคตรใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่แบบสะใจจริง ๆ ครับผม นี่นี่นี่ดูไส้ฮะนี่ไส้แบบโอ้โหเบลเริ่มเบลเริ่มมาเลย ไส้โตจริง ๆ นี่ และเอ็นคราวที่แล้วคราวที่แล้วเอ็นนี่แบบ โอ้โหเฮียให้มาแบบ ดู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 ชิ้นดูชิ้น มาเป็นเส้นๆนะฮะ เวลาเฮียก็ให้มาแต่ละอันเนี่ยเนี่ยเอ็นจะมาเป็นเส้นๆเลยนะฮะ แบบนี้เลย เนื้อเปื่อยสามชั้นนะฮะ โอเค เด็ดขาดมาก แล้วก็อันนี้คือลิ้นนะฮะ ไม่เคยเจอร้านไหนที่ลิ้นใหญ่ขนาดนี้มาก่อนใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูในชามครับ
ชามนี้คือโคตรพิเศษนะคะ
โคตรพิเศษนะฮะ ร้านนี้บิ๊กสุมา ชิมน้ำกันเลย
บิ๊กจริง ๆ ทุกอย่างคือชิ้นใหญ่ไปหมด
โอ้กลมกล่อมมากสมชื่อมาก ร้านนี้เป็นร้านที่อะไหล่เนื้อใหญ่มากๆ
ใหญ่จริง ๆอ่ะ
นี่คือลิ้นนะครับ ดูลิ้นเขาให้มันแบบเต็มช้อนล้นๆแบบนี้เลย
ใหญ่จริง ๆเลย
เอาวางแปะแบบนี้ไปเลยอ่ะดูดิ จะเท่าถ้วยละโอ้แล้วเวลากินนะฮะราดไปเป็นแบบนี้
นี
อือ่หือมา ลุยครับ มันนุ่มมาก
ใครไม่อยากพลาดของเด็ดของใหญ่ร้านเด็ด ๆ ต่าง ๆ นะคะ กด subscribe เราไว้ได้เลยโอ้โห
ใช่ครับและนี่ เนื้อสามชั้น
บ้าบอ
เขาให้แบบนี้จริง ๆ ไม่ได้แค่ให้เรานะครับ มันเป็นแบบนี้จริง ๆ นะครับเวลาคนมากิน
คือปกติเขาก็ขายอย่างนี้ใช่ไหมหมายถึง
ใช่ครับ มันก็มาจากจากหม้อเขาต้มอยู่แล้วแหละครับ อย่างเงี้ย อือหือนี่สามชั้นครับมา
เขาถึงชื่อบิ๊กสุนะจ๊ะ
ลุยฮะ อืม เต็มปากมาก โอ้โห เนื้อสามชั้นเนี่ยมันมันแทรกมันอะไรดีมากเลย และเอ็นร้านนี้เหมือนที่บอก ยาวอ่ะดูดิ เทียบกับนิ้วลุยฮะ
อืมเคี้ยวสะใจเลย
จับลงคอมยมโอ้โหนุ่มมาก อืมร้านนี้ โอ้โห แต่ละอย่างที่ให้เรามา
เอาจริงขนาดไส้ยังใหญ่
อืมดูได้
ทำไมมันถึงใหญ่กว่า
เฮียเขาบอกว่าคอนเซ็ปต์คือ เวลากินต้องเต็มปากเต็มคำ
อ๋อ
อ่า
เขาก็เลยจะคัดมาแต่ใหญ่ ๆ อย่างงี้เหรอ?
ใช่ฮะ อือหือ มาครับ
เต็มปากเต็มคำของจริงนะคะ
ลุยฮะ อร่อยมาก
มาร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่มีลูกชิ้นเนื้อไม่ได้นะ
ถูกต้องเนี่ยแบบนี้ เวลากินนะราดไปตึ๊ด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 อื้อหือมา ลุยครับ
เนี่ยโอปป้ากิน
อืม
3 ลูกเรียงคือดูง่ายอะ
เยี่ยมมาก
คราวหน้าลอง 4 ลูกดีกว่า จริงเหรอ?
อืมอืมเองสุดจริง
ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกชามใครมาได้อย่างนี้
ๆ จริงฮะลุยครับ อืมสุดมาก เราไปต่อร้านที่สี่กันรับรองว่าเด็ดไม่แพ้กัน การันตีอีกแนวหนึ่งเลยแซ่บมากไปลุยครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านที่สี่ของเราคือร้านนี้นะฮะ ปอลูกชิ้นศรีย่านนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อน้ำใสนะที่เด็ดมากที่รักคะไปลุยกันและร้านนี้ตามชื่อร้านทีเด็ดนะฮะคือลูกชิ้นครับ ลูกชิ้นอร่อยมาก สุดๆจริงๆฮะแล้ววันนี้นะครับ มีเอ็นด้วยนะฮะมีเอ็นด้วย มีเนื้อเปื่อยด้วย แล้วก็เนื้อสดครับของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับไปลุยกันครับ
ร้านนี้เขาเป็นน้ำใสนะคะ
เป็นน้ำใสนะครับ จะประกอบไปด้วยลูกชิ้นเนื้อ ลูกชิ้นเอ็น เนื้อเปื่อยนะครั
โอ้โฮ
บนี่ แล้วก็อันนี้ฮะเอ็นเอ็นเอ็นดูอื้อหื
เอ็นดูเหรอ?
อดูเอ็นดูเอ็นอืมเอาไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
ลุยครับ อืมร้านนี้แบบ ดูดิดูเส้นเขามาฮะพอดีคำนะครับ ลุยครับอืมดีมาก
จะบอกว่าร้านนี้มาช้าอดเอ็นนะจ๊ะ
ใช่ฮะ อดเอ็นนะครับ นี่
โอ้โฮ
อันนี้จะกินเชงเชงๆให้ดูนะฮะ ว่ามันอร่อยจริง ๆ น้ำใสสุด ๆ เลย ลุยครับ
ย่านราชวัตรนี่ต้องไว้ใจเรื่องก๋วยเตี๋ยวเนื้อเลยนะ
อืม
มาทุกร้านอร่อยทุกร้าน
อร่อยมาก อืมอือหือ
เอ็นนุ่มทุกร้าน
จริง
ต่างกันที่น้ำซุปอะนะ
ถูกต้องครับ ลุยครับ อืมดู
แล้วลูกชิ้นร้านนี้โตโตดูสิ
ใช่ลูกชิ้นลูกชิ้นเขาทำเอง แบบขึ้นชื่อมาก นี่เนื้อเปื่อยเนื้อเปื่อย
โอ้โห ดูความเปื่อยซะก่อน
มาฮะ อืม เปื่อยจริง ๆ นุ่มมากๆ อือหือลุยฮะ
ร้านแถวนี้เป็นร้านดั้งเดิมทั้งสิ้นนะคะ ดังนั้นเชื่อในฝีมือได้
อืม โอ้โหสุดกลับมากร้านนี้ ลุย
อย่าลืมนะคะ ใครอยากจะ
อืม
ตามไปร้านเด็ดๆ ฟินๆ แบบนี้นะคะ กด subscribe ให้เราไว้
อืม นี่นะฮะปอลูกชิ้นสี่ย่านนะครับรับประกันว่าเด็ดและเฉียบจริงๆสี่ร้านที่พามาทั้งหมดวันนี้สุดมากไปตบท้ายขนมหวานกัน เด็ดร้านนี้โคตรเด็ด
เราก็จะมาตบที่นี่นะคะปิดท้าย
อีกหนึ่งร้าน ที่อยากแนะนำนะครับ คือขนมบ้าบิ่นนะฮะร้านนี้ไม่ธรรมดาจริงๆจะบอกว่าอร่อยมากๆ มันเป็นมะพร้าวอ่อนจริงๆแล้วมันหอมแล้วมันนุ่มมากๆนะฮะวันนี้เอากลับบ้านสิบกล่องเลยนี่อื้อหือมาดู ดูนะฮะ นี่ โอ้โห ลุยครับ อืมอร่อยมากสุด
น้ำมะพร้าวถุงละสิบบาท
อืมนี่นี่นี่ดูตับดูตับ อืม
ดูความนุ่มดูสิดูสิ
อืม โอ้โห สุดๆ รับรองว่าเด็ดนะครับ วันนี้เราพามาดูทั้งก๋วยเตี๋ยวสี่ร้านและตบท้ายด้วยบ้าบิ่นนะฮะ รับประกันว่าแถวนี้ของอร่อยเยอะมากๆ มาตามได้ สุดยอดมากครับเฉียบนี่เฮียมา
นี่เฮียมาแล้ว
โอ้โห มีลูกจิ้มอีกเฮีย โอ้โหขอบคุณมากครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันนี้อิ่มแน่นอน
อิ่มครับเฮีย
อิ่มแน่นอน
สุดๆสุดยอดเลยครับเฮีย สุดยอดมาก เฮียนี่สุดจริง ๆ ให้ชิ้นใหญ่แบบนี้ทุกจานทุกชามทุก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 อะไรแบบทุกคนมากินได้แบบนี้หมด อ่าการันตีเลยขอบคุณมากครับเฮียครับ
อืม
ครับสวัสดี
ครับ
ค่
ครับ
ลุยฮะ
ะ